คุณเคยไหม
ใช้คำว่าบ่อยมากก็ได้ <laughs> เปิดตู้เย็นอีกครั้ง อ๋ออยู่ในตู้เย็นอยู่ในตู้เย็น และสิ่งที่เกิดขึ้นจริงก็คือผมก็เตะไอโฟมเนี่ยหลุด ทุกวันก็ต้องแบบว่าโฟมหลุดอีกแล้วยัดเข้าไปใหม่
เปิดรายการหน่อย
ไปรายการเหรอ ตรวจการบ้านใช่ป่ะ
ตรวจการบ้าน
ใช่ป่ะคุณอ่ะ
ส่งการบ้าน
อ๋อ
เราเปลี่ยนชื่อรายการเขาอีกวันนี้ส่งการบ้านกลับมาพร้อมกับแบบทดสอบความซุ่มซ่ามคือเมื่อประมาณนานละได้มีการโพสต์ใน
อืม
Facebook ไปโค้ดดี้
อืมอืมอืม
ว่าเฮ้ยคุณแบบซุ่มซ่ามขนาดไหนให้คนไปเล่นในโพสต์ไง
อ่าเออ
คนก็มาเล่นมาเล่นมาเล่นทีมงานบอกว่าพี่ถ้าพี่จะถ่ายส่งการบ้านอ่ะชวนเพื่อนพี่มาหน่อยได้ไหมพอเพื่อนพี่ตัวท็อปเลย
อืม เป็นตัวตอนนี้ผมเป็นตัวท็อปแล้วเหรอ
ตัวท็อปตัวท็อป
แหม
ไม่ได้แค่เรื่องของคอมพิวเตอร์ซุ่มซ่ามนะครับไอ้นี่ขี้ลืมด้วยเดี๋ยวนี้ขี้หลงขี้ลืม
ก็มีเพราะว่าเดี๋ยวนี้แบบหลังๆภรรยาจัดการให้หมดเลยอะไรเงี้ย
นัดกันที่บ่าย 2นะครับ
3:45
45
ผมตรงเวลาแค่มีสถานที่
จอน
จะบอกว่าเรื่องนี้เหมาะสมมากเพราะวันนี้สนับสนุนโดยเป๊ปทีม 4,000
อืม
ลูกค้าเข้านะครับลูกค้าเข้าได้ตลอดเวลานะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
เอ้าก่อนอื่นมาดูก่อนคนเล่นเยอะมากนะขอบคุณคนดูนะครับขอบคุณมากๆที่มาเล่นนะครับเล่นเยอะมากเลยคุณคิดว่าคุณเป็นคนซุ่มซ่ามไหม
ขอบคุณนะครับผม นี่ก็คือหน้าตา จักนิดจักหน่อย เออ เป็น
วันนี้คุณคิดว่าคุณจะอยู่ในเกณฑ์ไหนเพราะว่าจริงแล้วเนี่ยการให้คะแนนมันมีตั้งแต่ไม่เคยไม่บ่อยบ่อยแล้วก็บ่อยมาก
อืม
คุณคิดว่าคุณจะแบบคะแนนคุณจะขนาดไหน
บ่อยมากเหมือนกันนะ
มีสิทธิ์หลายอย่างนะ
แต่ผมต้องขอดูควิสก่อน
ดูควิสก่อน
บางอย่างผมอาจจะไม่เคยทำ
เดี๋ยวไปกันทีละข้อเลยมาเล่นด้วยกันแล้วเล่นด้วยกันเลยนะ มาข้อหนึ่งก่อนโอ้ยอันนี้คลาสสิกโอ้ยอันนี้คลาสสิก อันนี้คลาสสิก เตะขาโต๊ะขาเตียง อ้าวคุณก่อนเลย
ก็ บ่อยครับ
ถือว่าบ่อยไหม
ถือว่าบ่อยใช้คำว่าบ่อยได้ฮะที่ผมพยายามบอกคิดว่าอาจจะไม่บ่อยมากเพราะว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเดินไปไหน เราต้องแก้ปัญหาให้ถูกจุดสิคุณ
เพราะแบบของผมเรียกว่าไม่บ่อยแล้วกันมีเตะ
อ่า
ไม่บ่อยก็มีเตะบ้างแหละ
เราเตะบ่อยเราก็อยู่หน้าคอมไปยาวๆวันละ6 ชั่วโมงเงี้ยความเสี่ยงก็จะน้อยลง
จะได้ไม่เตะ คนไหนซุ่มซ่ามดูพี่ได้เป็นตัวอย่างได้นะคุณว่าบ่อยไหม
บ่อยบ่อยบ่อย
โต๊ะหรือเตียง
ส่วนใหญ่จะเป็นโต๊ะ
อ้าวเตะขาโต๊ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นโต๊ะเพราะว่าด้วยความที่โต๊ะที่บ้านซื้อมามันจะแบบปกติขาเก้าอี้เป็นอย่างนี้ไหมขาเก้าอี้บ้านผมมันจะเอียงๆมานิดนึง
เข้าใจดีไซน์ไง
<laughs> ดีไซน์ว่ะ
ไอ้ตรงนั้นแหละไอ้พวกนี้
ไอ้ตรงนั้น
ตัวเจ็บปวดเลย
ก็จะหวดบ่อยคนเราเจ็บแล้วก็ต้องรู้จักจำแล้วก็รู้จักปรับตัว
คุณมีวิธีการเหรอ
ผมมีวิธีการครับ
ทำไงอ่ะ
ผมเลือกซื้อเตียงครับที่มันมีนวมแบบออกมาลึกๆเลยออกมาลึกๆเลยแล้วขาเตียงอยู่มันจะอยู่ลึกๆอยู่ข้างใน
แล้ว
แล้วก็ยังอาจจะมีเตะอยู่บ้างเราก็เลยซื้อนวมเข้าไปอีกยัดเข้าไปอีกรอบหนึ่งชั้นที่หนึ่งเติมยางเข้าไปอีก
เติมยางที่ไหน
ที่มุมเป
มุ
็
มขาเตียง
นโฟม มุมขาเตียงลึกเข้าไปอีก
คือโอ้โหเฮ้ยโหดมาก
และสิ่งที่เกิดขึ้นจริงก็คือผมก็เตะไอโฟมเนี่ยหลุด ทุกวันก็ต้องแบบว่าโฟมหลุดอีกแล้ว <laughs> ยัดเข้าไปใหม่
โอ้โหบ้า ข้อต่อไปโอ้ยอันนี้โอ้โหนี่อันนี้เจ็บปวดอันนี้จริงๆเอ็ดดี้เป็นบ่อย
อืมอืมอืม
กัดลิ้นกับพุ้งแก้ม
ของผมเนี่ยจะเมื่อก่อนเนี่ยจะบ่อยมาก
เอาหรอเมื่อก่อนบ่อยมากเลยเหรอ
ช่วง ดัดฟันช่วงดัดฟันตอนมัธยมเนี่ยบ่อยโคตรบ่อยแล้วเป็นแผลบ่อยมาก
เออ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 
โตมาถามว่าบ่อยมากเหมือนเดิมไหมเหลือแค่บ่อยบางทีกินข้าวแล้วก็นึกเรื่องนู้นเรื่องนี้เหม่อเงียบ
ลิ้นหรือกระพุ้งแก้มที่โดนบ่อย
ส่วนใหญ่จะเป็นกระพุ้งแก้ม
เออเออเอออันนี้
เพราะมันเป็นเรื่องระบบฟันในร่างกายเราด้วย
ลองพิมพ์มาบอกหน่อยเพราะว่าบางคนก็กัดลิ้นบ่อยบางคนบอกกระพุ้งแก้มหนูโดนจนพุนไปหมดละทางนี้ก็ไม่บ่อยเหมือนกันอันนี้ไม่ถือว่าไม่บ่อย
เป็นไหม อ่า
ต่อไปอุ้ยอันเนี้ย มีชาวเน็ตในโลกโซเชียลบ่นเยอะทำมือถือหายในบ้านอันนี้มันเริ่มเข้าข่ายมันไม่ใช่ซุ่มซ่ามนะมันเป็นความซุ่มซ่ามผสมความขี้ลืมด้วยนะอ้าวซุ่มซ่ามแล้วแล้วยังลืมอีกว่าอยู่ไหน
เป็น อ่า
คุณเคยไหม
ใช้คำว่าบ่อยมากก็ได้ <laughs> คือ
เหตุการณ์เป็นยังไงลองยกตัวอย่าง
ส่วนใหญ่เวลาจะใช้ปุ๊บจะเริ่มแบบอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอะไรเงี้ย
จริงพอเราจะใช้แล้ว ปุ๊บเราหาไม่เจอแล้วไงต่อ
หาไม่เจอเดินหาไปในที่ที่เราทำธุระมาก่อนอย่างเช่นเข้าห้องน้ำอ่ะเช็คห้องน้ำ
กลับไปเริ่มย้อนประวัติตัวเอง
แทร็กปัญหาย้อนปุ๊บเหมือนเดินตามรอยเท้าตัวเองครับปุ๊บปุ๊บไม่เจอเลยเว้ยเฮ้ยเดินไปที่โต๊ะครัวเฮ้ยเพราะว่าตะกี้เราไปหาอะไรกิน
ครับกลับไป กลัว
ครัว ไม่เจอเลยเว้ยในครัว
ไม่เจออีกอ่ะ
อ่ะหานานละหาของกินดีกว่าเปิดตู้เย็นอีกครั้ง อ๋ออยู่ในตู้เย็นอยู่ในตู้เย็น
เดี๋ยว แล้วสุดท้ายไปอยู่ในตู้เย็นได้ไงอ่ะ
เวลาคุณไปหาของใช่ไหมแล้วแบบคุณก็เปิดตู้เย็นปุ๊บเฮ้ยของเยอะแหมถือโทรศัพท์อยู่เอาโทรศัพท์ไปวางก่อนแล้วคุณก็คุยของ
เข้าใจ
เมื่อเราได้ของที่ต้องการเราก็ลืมของที่เรามีอยู่แล้วก็เปลี่ยนตู้เย็น ไม่เป็นกันเหรอ
ไม่เคยลืมโทรศัพท์ไว้ในตู้เย็น
มันต้องมี
อันนี้อิงเป็นบ่อยเหมือนกันแต่ผมก็จะไม่ค่อยบ่อยพี่ก็อีก2คะแนนพี่นัทเอาไป4คะแนนเฮ้ยคุณลืมในตู้เย็นใครเคยลืมมือถือในที่แปลกๆอีกลองพิมพ์มาบอกนะครับแนทนี่ไม่ได้แค่ลืมมือถือนะแนทเป็นคนลืมวันพวกวันสำคัญวันอะไรวันเกิดวันครบรอบวันอะไรเงี้ยแฟนจำได้บ้างไหม
ระวังมาก พวกนี้ผมไม่ค่อยลืม
เฮ้ย
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าผมอะจดใส่ตารางปฏิทินเอาไว้
อ๋อ
จดเลยคุณกลัวลืมคุณจดเลย
จดไว้ก่อนดีกว่าปลอดภัยกว่าวันเกิดแฟนวันครบรอบจดไว้ก่อนดีกว่า
จดไปเลยปลอด หรือคุณโพสต์ลง Facebook ก็ได้
แล้วไง
ผ่านไป1 ปีปุ๊บเดี๋ยวมันจะเด้งเตือนคุณ
เฮ้ยฉลาดว่ะเนี่ย สมมติปุ๊บวันนี้อ๋อวันนี้วันเกิดแฟนแล้วโทษนะขอโทษนะแล้วเตรียมงานหรือว่าเตรียมของขวัญทันไหม
ตื่นให้เช้าหน่อยแล้วกัน
แต่จะบอกว่าถ้าคุณขี้ลืมจริงๆหรือคุณซุ่มซ่ามจริงผมแนะนำนี่นิดนึงลูกค้าผมเปปทีน 4,000 สูตรใหม่นะฮะเครื่องดื่มบำรุงสมองและความจำมีส่วนผสมของกิงโกะนะบำรุงความจำ
อืมอืม อืม
soy peptide และวิตามิน B complex คือ B3 B6 B12
อืม
เหมาะกับแนทมากจริงเพราะดื่มแล้วช่วยบำรุงการทำงานของระบบประสาทและสมองบำรุงความจำดื่มทุกวันโฟกัสดีความจำเป็น ใครที่ใช้สมองเยอะๆนะครับจนหลงหลงลืมลืมแนะนำเลยนะฮะเปปทีน 4,000 สูตรใหม่มีกิงโกะและซอยเปปไทด์ย้ำเลยนะครับหาซื้อได้ง่ายมากที่
อืม
7-Eleven ทุกสาขานะครับและร้านค้าชั้นนำทั่วไปนะครับ
อืม
ช็อปออนไลน์ก็ได้ที่ Lazada Shopee JD Central แล้วก็ OSP Delivery นะครับ
อืมแต่ว่าถ้าเป็นอย่างของผมนี่น่าจะมีเป๊ปทีสัก8,000 10,000อะไรไหมฮะ
แป๊บที 40,000
4,000 น่าจะไม่อยู่ 40,000มาเลย
10 ขวดเอามาชิมหน่อยนะเอาเดี๋ยวดื่มแล้วคุยไปด้วยดีกว่า ช้อนเพื่อน โอ้เอาต่อไปดีกว่า
ครับผม
จิบไปด้วยจะได้จำได้ดีขึ้น แว่นหายแต่อยู่บนหัว
บนหัวเนี่ยไม่เคย
ไม่เคยเลย
เลยส่วนใหญ่เวลาจะลืมว่าแว่นหายอ่ะผมจะใส่อยู่ นึกภาพแบบเฮ้ยวันนี้ลืมใส่แว่นออกมาอยู่ไหนวะอ๋อใส่อยู่
ลืมอย่างนี้บ่อยไหมใส่แว่นแล้วลืมว่าตัวเองใส่แว่นคุณผู้ดูบอกหน่อยนะ มีคุณเคยไหมเพื่อนผมเป็นบ่อยไหม
บ่อย
เสียคะแนน
แต่ต้องดื่มเพิ่มแล้ว
งั้นคุณเอาไปสักแล้วกันผมเอาไปสองแล้วกันถือว่าผมโดนเป็นเพื่อนแล้วกันมือถือตกใส่หน้าอุ้ยอันนี้คนเป็นบ่อย
พี่แต่ก็คือขำรอเลย
เมื่อคืนเลย
บ่อยไหมเอางี้บ่อยก่อนไหม
บอกว่าอันนี้ใช้บ่อยมากได้เลย
บ่อยมากเลยอ่ะสี่ของพี่จะบอกว่าพี่ไม่เคยเพราะไม่เล่นมือถืออ่ะ
ไม่เล่นมือถือก่อนนอนใช่ไหม
ไม่เล่นมือถือท่านี้
คุณ
ก็เลยไม่เคย
ผมปกป้องตัวเอง defend ตัวเองนิดนึงได้ไหม
อ่ะคุณลองดู
เกิดมาจากว่าบางทีแบบผมแบบรู้สึกหนาวบางทีเนี้ยผมก็
อ่ะหนาวก่อนเล่นมือถืออ่ะ
เอาผ้าห่มมาคลุมแล้วก็พอห่มปุ๊บแล้วก็ผ้าห่มจะโดนมือถือ <laughs> มือถือก็หล่น
แต่อันนี้บอกเลยว่าชาวเน็ตเป็นบ่อยคุณกี่แต้ม
สีก็พอมั้ง
สี่มันก็เต็มสี่แหละ
เผื่อใครบอกโอ้ขนาดนี้ไปหกเลยครับพี่
โอ้พี่ไม่เคยเลยอ่ะพี่ไม่เคยจริงๆเพราะพี่ไม่ได้เล่นมือถือท่านี้
อืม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 
โอ้ยทำเสื้อขาวเลอะเฮ้ยอันนี้ค่อยชั่วหน่อยพี่เป็นบ่อยมาก
อืม
อืม
เพราะว่าเป็นคนชอบกินอะไรอร่อยเกินไปก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ย
อืมอืมพวกราเมงพวกอะไรนะ
ผมบ่อยเลยคุณอ่ะ
ผมใช้คำว่าบ่อยธรรมดาแล้วกัน
เฮ้ยเป็นข้อแรกที่คุณชนะผมนะ
จริงๆเพราะว่าระยะหลังอ่ะผมจะใส่เสื้อดำบ่อยขึ้น
อ่าจะได้ไม่เลอะ
เปอร์เซ็นต์ในการที่เสื้อขาวจะเลอะเนี่ยจะน้อยลงวันไหนใส่สีขาวจะระวังเป็นพิเศษอย่างวันนี้ก็จะระวังเป็นพิเศษแต่สุดท้ายแล้วก็จะเลอะอยู่ดีเพราะบางทีแบบชอบเอาไปเบียดกับโต๊ะหรือว่าเบียดกำแพงแล้วก็จะมีเลอะคราบเลอะอยู่ดี
ก็คือซุ่มซ่ามแหละแต่ถูกก็คือคุณคิดว่าคุณบ่อยนะกันเพราะคุณใส่เสื้อดำ
อืม ก็ใช่ อืม ใช่
โอเคอ้าวของพี่บ่อยมากไปต่อลุกขณะใส่หูฟัง
อืม
อันนี้ของผมไม่เคยเลยนะเพราะว่าผมไม่ได้ใช้หูฟังเป็นแบบสายด้วยแหละ
อืม
ด้วยวิธีการทำงานผมไม่ได้ใส่หูฟังเลยคุณอะ
ก็บ่อยแหละ
บ่อยเหรออ๋อที่ใส่ headphone ใส่ไอ
ก็บ่อยเพราะว่า
ear เนี่ยใส่
อยู่หน้าคอมเนี่ยบางทีก็ใส่หูฟัง แล้วก็ลุกหนึ่งทีแล้วหรือว่าบางทีเราเล่นดนตรีอยู่แล้วก็มีหูฟัง
อย่าบอกนะ
บางทีก็แบบลืมแล้วก็หูฟังกระชากเฉยๆไม่มีอะไรหรอก
แล้วเกิดอะไรขึ้น
เอื้อ เนี่ย ก็เนี่ย
ล่าสุดบนเวทีเขาล่าสุดเล่นกำลังเล่นเพลงเพราะๆเลยแป๊วแป๊วป้าหัวโขกไป
ก็ไม่คิดหรอกว่าจะมีคนถ่ายเอาไว้
มันจะมีไหมแบบลูกค้าที่เขาจะซื้อความซุ่มซ่ามเอ้ามีหมดดิ
นะครับ
เป๊ปจีน 4,000 เอากินเข้าไปหน่อยจะได้ช่วยนิดนึง เฮ้ยคุณบ่อยหรือบ่อยมาก
ใช้คำว่าบ่อยแล้วกันครับผมเพราะว่า
คุณบ่อยผมไม่เคยเลยกันข้อต่อไปอันเนี้ยผมเป็นบ้างไม่บ่อยแต่ผมเป็นคือลืมจ่ายเงินร้านค้าผมไม่บ่อยแต่ก็เคย2 แต้ม
ของผมเนี่ย มันก็ <laughs> เรียกว่าบ่อยก็ได้
บ่อยแล้วเหรอ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมี2แบบคือการลุกไปจ่ายที่เคาน์เตอร์
อ่า
กับการเรียกเขามาชำระที่โต๊ะ
อ่า
บางทีเราก็เดินไปก่อนอ๋อยังไม่ได้จ่ายตังค์แต่เดินออกไปแล้วแล้วก็เดินย้อนมาจ่ายที่ข้างหน้าเคาน์เตอร์หรืออะไรเงี้ย
เมื่อคืนเราเจอกันบ้านเพื่อน เมื่อคืนเราเจอกันบ้านเพื่อน
<laughs> คุณจำได้แล้วคุณจำได้แล้ว
เมื่อคืนเจอกันบ้านเพื่อนเมื่อคืนเราเพิ่งมาคุยงานกันที่บ้านเพื่อนหลังหนึ่งไปแล้วมีมารับวิ่งลงไปก่อนปุ๊บผ่านมา2
ครับ
ทีวิ่งขึ้นมาลืม iPad จริงไหม
จริงครับจริงครับ
อันนี้ของคุณได้กี่คะแนน
<laughs> เอาไป3ก็พอ
3ของผม2แล้วกัน
ก็มีอยู่
ข้อต่อไปใช้ ของผมเนี่ยมีไม่บ่อย2
มี
แต้มของคุณเนี่ย
ผมใช้คำว่าบ่อย
บ่อยมากไหม
ไม่บ่อยหรอก <laughs> ไม่บ่อยมากขนาดนั้นหรอก มันมีเรื่อยๆเพราะอีกอย่างเดี๋ยวนี้ตะเกียบคนละสีเนี่ยเดี๋ยวนี้เป็นเรื่องปกติ
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าคุณอะผิดคู่หรือผิดข้างบ่อยกว่า
ผมส่วนใหญ่จะเป็นผิดด้าน
ผิดข้างเนาะผิดข้างผิดข้าง
<laughs> ผิดข้างผิดข้าง
ผมเคยเห็นคุณครั้งหนึ่งคุณใช้ผิดข้างแล้วคุณก็เหมือนคุณจะพยายามใช้ผิดข้างไปเรื่อยๆสักพักนึงคุณกลับมาใช้ข้างถูกก็มีนะ
อืม
เอาอันนี้คุณเอาไป3แล้วกันผมสอง
ครับผม
ทำจานกับแก้วแตกเป็นไหม
อุ้ย อืม
ของผมนี่เรทต่ำมากเรียกว่าไม่บ่อยเลยแล้วกันของผม2 แต้มแล้วกันคุณเนี่ย
พยายามคิดอยู่เพราะว่าหลังๆอ่ะมันไม่ค่อยแตก บ่อยก็ได้วะ
ถึงนี้ใช้จานชามพลาสติกเยอะไหม
อุ้ยใช่ เออ
อ่ะ3แล้วกันพอของผม2แล้วกันมันไม่ยากโอ้ยแต่มีคนไม่เคยทำจานกับแก้วแตกเลยครับโอ้เก่งมากนะคนดูคุณต้องดื่มเป๊ปทีน
อืม อืม
4,000 แน่นอนเลย
ใช่ใช่ใช่
เนาะ เอ้า
<laughs> อีกแล้วเหรอวะ
หัวมงสิ่งของ
เชื่อหรือไม่ครับว่าคนที่สูง165ก็สามารถเอาหัวโมงโคมไฟได้
แก๊งเราเนี่ยไม่รู้ว่าเราสี่เสือเนี่ยผมเราสูงผมเป็นตัวสูงที่ต่ำสุดคือ180 คนอื่น185 187นะคุณของคุณ 165พวกผม3คนไม่ค่อยหม่งเลยน้อยมากน้อยเลยแต่คุณหม่งแบบหม่งยักษ์เป็นนักบอลหรือไงเราอะ
อืม อ่า 165 ถ้ามองทาง physical อย่างเงี้ยคุณอาจจะอยู่ในระดับที่สูงแล้วคุณเห็นหลอดไฟในระดับสายตาต่ำกว่าของผมเนี่ยไม่ยังอยู่ตรงนี้เลย <laughs> มันจะไม่เห็นล่าสุดโมงกำแพงมีวันหนึ่งผมไปนอนอยู่ห้องคอมอะไรเงี้ยผมไปนอนห้องคอม
นอนห้องคอมนอนห้องคอมนอน
ทีนี้ห้องคอมจะเป็นเตียงติดกำแพง
พิงหลังไงพิงหลัง
อ่า
พิง
พิงหลังบ้างบางทีดิ้นบ้างอะไรเงี้ย
ถ่ายไปอยากมา
ไถไปไถมาหันข้างไปปัก หัวโหมกกำแพง แล้วตื่นมาแล้วหงุดหงิดไงง่วงก็ง่วง <laughs> เจ็บก็เจ็บ
เอาไว้เท่าไหร่สี่
บ่อยมากบ่อยมาก
ผมน้อยมากผมเรื่องหม่งนี่ก็น้อยอันนี้ก็ไม่บ่อยก็ได้อะสำลักอาหาร
โอ้ โอเคครับบ่อยมาก <laughs>
ถ่ายเสียคุณเกือบทุกครั้งเวลากินอะไรเผ็ดๆคุณสำลัก
โดยเฉพาะอาหารที่เป็นแบบพวกน้ำซุป
คุณเอาละ บางทีก็จานกระโชกโชก ประตูหนีบ
อืม ประตูหนีบหรอ
ประตูหนีบเหรอโหถ้าเป็นล่าสุดหลายปีที่แล้วแล้วอ่ะผมอ่ะคุณอ่ะ
ผมไม่บ่อยอ่ะคือแบบแทบจำไม่ได้เลยอ่ะ
อาจจะน้อยมากเอางี้ประตูหนีบบางคนถามว่าประตูหนีบครอบคลุมถึงจุดไหนผมถามคุณคำนึงคุณสะพายย่ามถูกไหม
อ่า คือ อ่า
ผมเคยเห็นคาตาทีนึงเปิดประตูเปิดประตูเอ้ยจะออกไงเอ้ยปึ๊บสายย่ามเอ้ยดังจริงไหม
โอเคงั้นใช้คำว่าบ่อยได้ โอ้ภูมิใจ
เอ้า หมดแล้วนะนี่หมดละเอาของพี่ก่อนดีกว่ามาดูการลงคะแนนก่อนนี่เรามีเกณฑ์การให้คะแนนอยู่ทั้งหมด4เขาเรียกว่าความ
สี่ระดับนะฮะ
ระดับความซุ่มซ่าม คือต่ำกว่า20ที่เมื่อกี้ลงกันเนี่ยไม่ค่อยซุ่มซ่ามเป็นคนมีสติดีมากสุดยอด
อืม อืม
21ถึง30เนี่ยคือมีความซุ่มซ่ามในระดับเริ่มต้นยังใช้ได้อยู่นะ31ถึง40ถึงจุดที่ซุ่มซ่ามจนน่าเป็นห่วงต้องเริ่มระวังตัวมากกว่า40คุณคือเจ้าแห่งความซุ่มซ่ามเอาละ
อืมฮึ อื ม
อ่ะเอาของพี่ก่อนพี่ได้เท่าไหร่
ของพี่โค้ดก่อนพี่โค้ดก่อน
พี่โค้ด25ค่ะ
โอเค
25ปกติปกติ
ของเพื่อนพี่บ้างกี่คะแนนครับ
อย่าเกิน40นะ
43 จุด
<laughs> โอ้ยนิดเดียวเองอะ
43
เกือบจะได้เป็นคนปกติแล้วอีกนิดนึง
คุณคือเจ้าแห่งความซุ่มซ่ามเรียกได้ว่าเจ็บและชินมาเองคุณนี่ถือตัวท็อปไปนะนี่น่าจะเห็นคนเล่นอยู่นี่เป็นจำนวนน้อยมากแต่ก็ถ้าใครที่คะแนนระดับ40นะครับ
อืม คุณยังมีเพื่อนนะ
คุณมี
<laughs> นอกจากคุณมีเพื่อนแล้วนะครับผมคุณยังมีทีม
เอ
4,000ไปด้วย
อ้าว อย่าลืมนะอย่าลืมไปหาเปปทีน4,000มาดื่มกันนะครับลดความซุ่มซ่ามนะครับเพิ่มความจำทำให้สมองคุณทำงานแบบสดชื่นเลย
เออ
ถ้าอย่างแนตตี้ถ้า4เปปทีน 40,000เดี๋ยวให้ทำสูตรใหม่
ครับผม <laughs> เอามาเยอะๆเลย
หยอดเลยแบบเข้มๆเลยกินโกะเข้มๆเลย
เออ เดี๋ยวผมจะกินไปก่อนอีกสักปีหนึ่งเรามาทำรายการใหม่อีกรอบ
นี่คุณมาอย่างนี้สนุกมากนะผมรู้สึกว่าทำให้บรรยากาศของส่งการบ้านมันดูชุ่มชื้นขึ้น
โอ๊ยแค่ขนาดนั้นเลยฮะขอบคุณมากนะครับผม
ใช่ครับผมเลยคิดว่าเอ๊ะคุณน่าจะลองอีกสักคลิปหนึ่งกับผมมันมี7วัน21มื้อ ก็เป็นอะไรที่สนุก
อ๋อโอเค <laughs> นึกว่าผมไปทำอะไรไม่ดีอีกโอ้กินข้าวธรรมดา
เดี๋ยวอาจจะลองถ้าอยากเห็นแนตตี้ทำอะไรก็พิมพ์มาบอกหน่อยอยากเห็นใครก็อยากอะไรยังไงก็พิมพ์มาบอกหรือคุณมีอะไรอยากจะส่งการบ้านผมอยากให้ทีมงานเราไปถ่ายพิมพ์มาบอกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
เออ จ้า อืม เฮ้